แรงสามร้อยแปดสิบลักใช่ไหมแสดงว่าไฟเนี้ยจะประหยัดลงครึ่งหนึ่ง เพราะไฟตัวเนี้ยเมนูเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดนะครับ เปิด ตัวเลขจะขึ้นเพื่อทบทวนตัวเลข จากนั้นจะหยุด เป็นตัวเลขความชื้นความร้อนณปัจจุบันตอนนี้อุณหภูมิตอนนี้อยู่สามสิบองศานะครับผม แล้วก็ไม่ต้องใจมันจะพิมพ์น้ำมันนะครับแล้วจะมีตัวนี้ตัวนี้ reset นะครับ reset นะตัวนี้เอาเข้าเข้านะครับตัวนี้เป่าก็คือเป่าอย่างเดียวไม่ทำอะไรเป่าอย่างเดียวระบบจะเป่าระบบ ตัวนี้อบ ตัวนี้ออกออกคือเอาออกอะครับนะฮะ เอาออกเอาเข้าออกแต่เข้าออกเนี่ยเราจะเปิดตรงนี้ช่วยเปิดตรงนี้ นี่เปิดตัวนี้ข้าวจะไหลออกตรงนี้ โอเคไหมฮะคือเอาออกคือต้องการปุ๊บกดปุ๊บเพื่อจะเอาออกอะครับระบบจะตัดระบบเหลือเฉพาะเอาระบบเอาออกเฉยๆ
สมสมมติ
พอเราหยุดเราหยุดนี่ได้เลย
อ่า
โอเคไหมฮะ
คิดว่าถ้ามันเต็มถุงก็ปิดตรงนี้
ใช่ครับจริงๆเป็นถุงปิดปากนี่ก็ง่ายกว่า
อ่า
แล้วเปลี่ยนถุงใหม่เพราะว่าถ้าเต็มท่อเขาก็เลยเข้าตู้ไป ก็ต้องยกบ่อยๆใช้มืออุดก็ได้เลย ตัวนี้จริงๆแล้วแต่เราเอาต้องเอาท่อไปอยู่ปิดตรงไหนก็ได้นะครับแล้วตัวตรงนี้สุดท้ายคือหยุดนะฮะหยุด ตอนขั้นแรกเสร็จแล้วเนาะบรรทัดที่สองนะครับตัวนี้นะฮะจะเป็นเมนูเมนูให้เลือกว่าเราจะอบประเภทไหนนะครับช้านะครับตัวนี้นะผมตรงนี้ช้ากลางกลางหรือมาตรฐานก็ได้นะครับ ขวามือสุดก็จะเป็นเร็วนะครับผมส่วนใหญ่เราเอาอบสีใช่ไหมเอาเร็วอย่างเดียวนะฮะ เร็วเสร็จปุ๊บตรงนี้ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องสนเลยนะครับ เพราะผมแปลไม่ออกเหมือนกัน เราเล่นจริงๆมันไม่จำเป็นเพราะว่ามันละเอียดมากคือเรื่องรสชาติข้าว แล้วเราคงไม่ได้จับขนาดนั้น แต่แล้วอันนี้ครับอันนี้ความชื้นที่เราต้องการ นะครับเราตั้งไปที่เท่าไหร่อ่ะต้องการความชื้นอบเอาเข้าเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะแต่เราต้องการหยุดที่เท่าไหร่ ผมแนะนำก็อยู่ประมาณนี้ครับ สิบหกสิบเจ็ดนี่ก็พอแล้วครับแป๊บเดียวก็สี่ชั่วโมงก็แห้งแล้ว แต่ถ้าอยากแห้งแบบเขาปลูกเลยก็ดันไปเลยครับสิบสามจุดห้า พอสิบสามจุดห้าเสร็จเครื่องจะตัดแล้ว cool down ถึงข้าวสภาพก็จะเหลือเจ็ด โดยปกติ แต่จะมีเมนูนี้เมนูตั้งเวลาถ้าเราต้องการไม่สนใจเรื่องความชื้นเลยต้องการแห้งไวอย่างเดียว เราหมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวนี้มาตรงนี้หมุนตรงนี้ครับปุ๊บเห็นไหมครับมันจะมาตรงนี้เลยนะ ตัวนี้มันจะมาตรงตัวเล็กตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ฮะ ตัวนี้จะขยับมาที่ตั้งเวลา เราก็จะหมุนตัวตั้งเวลาให้เลยครับว่าเราจะเอากี่ชั่วโมง ปึ๊บเห็นไหมศูนย์ชั่วโมง เริ่มต้นที่สามจุดห้า สี่ชั่วโมงสี่จุดห้าเราก็เลือกเอาเขาจะนับที่เวลาความชื้นเขาจะไม่สนแต่ว่าเขาจะเช็คให้เหมือนกัน โอเคไหมฮะ อ่ะแต่ส่วนใหญ่เราเอาความชื้นเนาะ เราก็หมุนกลับมาความชื้นดีกว่า
อ่า
แล้วก็จริงๆอ่ะสิบหกก็พอครับ
สิบหกสิบเจ็ดสิบห้า
เพราะว่าสิบห้า
อืม
เอ่อสิบหกเนี่ยกำลังสีสวยผมว่าสิบห้าสิบสี่มันเอาไว้สับเก็บเลยนานสีสวยอ่ะสิบเจ็ดอ่ะสีสวยสุดละที่ผมลองทดสอบ
เข้าไปอยู่ถึงห้องแช่
แล้วก็ตรงนี้ ตัวนี้เป็นปริมาณของที่อยู่ในตู้นะครับปริมาณที่อยู่ในตู้คือจะมีเกวัดตัวนี้คือเบอร์หนึ่งอบต่ำสุดเท่าไหร่อบต่ำสุดได้ที่เบอร์หนึ่ง หรือ ผมคำนวณดูแล้วตรงนี้น่าจะประมาณร้อยห้าสิบโล ต่ำสุดที่อบได้ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยโล แล้วก็ไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ตัวนี้เต็มสี่ขีดใช่ไหมครับ อ่าจริงมันจะมีขีดที่ห้าเราก็ตั้งตรงนี้ไว้ เบอร์ห้าตายตัวไม่ได้ยุ่งเลยเราจะใส่มากใส่น้อยไม่ต้องสนเพราะเราเน้นอบเร็ว นะครับผม จบแค่นี้ แล้วระบบแก๊สเนี่ยครับเราอยากร้อนหรือไม่ร้อนนะครับเราจูนตรงนี้ได้เลย แต่ เอ่อเราดูที่ตัวเลขตรงข้างหน้านะความร้อนจะขึ้น นะครับ ก็ความร้อนจะขึ้นสูงสุดแค่ห้าสิบแปดเท่านั้น แต่ความร้อนจริงอะเกินนะครับเพราะว่ามันเป็นแก๊สอันนี้เราใช้ระบบกล่องควบคุมไว้ ความความร้อนจริงคือเราดูหน้าไฟเราจะเปิดให้เราดูไฟนะครับแล้วปกติแล้วมันจะร้อนตามไฟร้อนตามมือเลยถ้าต้องการอบเร็วจะร้อนตามมือเลยครับมันจะร้อนตามมือแล้วเครื่องจะคำนวณเอง ตามความชื้น เลยเยอะมันจะตั้งเวลาอัตโนมัติไปเลยสมมติเจ็ดชั่วโมงจะลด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 ไปมันจะเหลือแค่กี่
เวลา สี่ชั่วโมงปุ๊บ เครื่องก็
เครื่องจะลดลดสัดส่วนเองกล่องตัวนี้มันขอใช้ความชื้น
ว่าคือว่า เจ็ดชั่วโมงปุ๊บเครื่องยังร้อนอยู่เลยก็บอกเลย
เดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะลดความชื้นลงเองเขาจะดับเตาก่อนแล้วค่อยดับพัดลม หมายว่าข้าวออกมามันจะไม่ร้อนแล้ว
ถ้ามัน
เย็น
ถ้ามันได้ได้ได้ที่เราตั้งไว้แล้วมันจะมันจะหยุดทำงาน
หยุดทำงานแล้วก็จะไม่หยุดเครื่องเขาจะทำงานต่อแต่ปิดเตา ไม่ไม่เขาจะปิดเองเขาจะดับเขาเองแล้วเขาก็จะประมาณสักครึ่งชั่วโมงเตาเครื่องมันจะดับเอง นะครับในระบบอ่ะเขาเรียกว่า cool down จะมีร้อน hot hot สุดแล้วก็ cool ลงนะครับ แล้วผมจะเปิดให้ดูเราเริ่มง่ายๆแบบนะเริ่มต้นนะเราเข้าเข้า นะครับผมเปิดให้ดูทำงานเนาะเช็คระบบทำงานก่อนเพราะบางทีบางครั้งเราลืมแล้วเข้าเข้าด้านข้างนี้นะ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้แนะนำว่าเทอย่างนี้นะฮะ เวลาใส่ข้าวครับให้ใส่แค่คนเดียว ครับใส่แค่ตรงกลางช่องเดียวเลยนะครับทำไมเหรอเพราะว่าญี่ปุ่นเขาอะ เขาไม่ได้ใส่อย่างเราเต็มที่เขาใช้รถดูดมาลงก็ไปตามรถดูดนะครับเทแค่ช่องนี้ช่องเดียวช่องนี้มันเต็มก็ ปล่อยข้าวมันไหลลงไปเองนะครับเห็นช่องมันเยอะๆไม่ใช่อัดกันเต็มที่ครับจริงๆมันไหลเร็วอยู่แต่แนะนำว่าช่วงใหม่ใหม่ๆก็
โอเค
ถ้าเปิดฝาไปเตาจะไม่ทำงานเด็ดขาด safety ไฟจะไม่ติด ทำยังไงก็ไม่ติดถ้าปิดฝาไฟยังติด
เวลาเราเทข้าวเราไม่ติด
ไม่ติดไม่งานไม่ต้องกลัวแน่นอนไฟไม่ลุกนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องข้าวไหม้ ข้าวอ๋อเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มก็คือ
แต่แต่ต้องต้องเดินเครื่องก่อนใช่ไหมถึงเทข้าวได้ เดินเครื่องก่อนจะเทข้าว
ใช่ต้องเดินเครื่องก่อนเทข้าวนะครับตัวตัวนี้มีลูกฟักอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตะแกรงเวลาใช้ไปนานๆหรือเลิกใช้อะครับแนะนำมาให้เป่าหน่อยเพราะตัวนี้คือตัวที่ ความร้อนจะวิ่ง ผมอธิบายวาดภาพนิดหน่อยจะได้เข้าใจว่าความร้อนมันเป็นยังไงนิดนึงเอาตรงนี้แล้วกันเนาะ
เอาตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้
ตัว เนาะความร้อนมันจะถือว่าเป็นเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมนี้ด้านข้างนะครับ ด้านนี้ด้านข้างแต่ด้านตัดขวามันจะเป็นอย่างนี้ พอเข้าใจไหมฮะตัดขวางไอ้ด้านข้างนะครับลมมันจะวิ่งผ่านรู รูริมนี้ลมวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปนะครับความร้อน เวลาออกมันจะวนออกมาในรูนี้ หมายความว่าช่องเข้าช่องออกคนละรูกันต้องผ่านข้าวก่อนข้าวคือตรงกลาง มันจะได้เปลี่ยนเขาเรียกว่า เขาส่วนใหญ่เขาเรียกว่าอบข้าวใช่ไหม ความหมายจริงๆแล้วคือการไล่ไล่ความชื้นมากกว่า ความร้อนไปไล่ความชื้นจากข้าวออกไป ความร้อนเข้าความชื้นออกไป ไล่ออกไปลมข้างหลังมาจากเย็นจะกลายเป็นร้อนพอร้อนเสร็จก็จะจบแล้วลมจะไล่แป๊บเดียวหมดเลย ก็คือเรากลับจะเป็นลมหมุนอย่างนี้ไม่ต้องกังวลว่าข้าวข้าวมันจะข้าวจะเสียหาย
สมมติว่า สมมติว่าเราใส่ข้าวอ่าเป็นปริมาณพันหกใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราปรับ
พันหกนี่ขึ้นอยู่ความชื้นนะถ้าเกิดความชื้นเยอะเนี่ยปริมาณข้าวก็จะหนักขึ้นถ้าความชื้นน้อยแต่ว่าออกขยะเยอะจะเยอะ
ปรับเป็นพันหก ว่าเรา สมมติเราออกความชื้นประมาณสักสิบหก
ครับ
แล้วใช้เวลากี่ชั่วโมง
ที่หกเดี๋ยวเครื่องจะคำนวณให้เลยจริงๆไม่มีข้าวทดลองไหมมีข้าวไหม
ไม่มี ยังไม่ได้
โดยปกติมันจะขึ้นมาอยู่เก้าชั่วโมงแต่อบจริงอ่ะหกผมลองทดสอบมาแล้วช่วงหนึ่งแต่ข้าวผมความชื้นสามสิบนะ สามยี่สิบเก้าเองผมทดสอบประมาณยี่สิบเก้า แต่ว่าเราเราเข้าไปสีอย่างเดียวใช่ไหมสีอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเลยครับจริงแล้วเข้าอย่างเงี้ยครับแล้วเร่งความร้อนสุดเท่าที่เราต้องการเลย เดี๋ยวเครื่องจะตัดเองผมว่าไม่เกินหกชั่วโมง แห้งแน่นอนอ่าผมจะเปิดเครื่องดูนะฮะ สมมติเราเข้าเข้าแล้วนะเข้าเข้าใช่ไหมเราเราหยุดแล้วเราเข้าเข้าเรากดหยุดก่อน เพราะเตรียมตัวจะเปลี่ยนระบบเป็นอบ เราก็กดอบเลยครับ พอกดอบเสร็จเครื่องจะคำนวณ พัดลมติดก่อนพัดลมหลังติดถ้าพัดลมไม่ติดเตาไม่ติดนะครับ มันจะเช็คอย่างแรกก่อนลมก่อน เพราะจากนั้นเขาก็จะเช็คหัวเผา สักพักเขาจะติดของเขาเอง ตัวนี้เขาเรียกหัว burner ใช้ในอุตสาหกรรม ถ้าเป็นทั่วไปเขาจะไม่ใช้หัว burner เขาเรียกใช้หัวเผาขาหมูหัวฟู่ครับพวกนั้นมันจะกินแก๊สแล้วก็ถังเผาถังแก๊สใช้ไม่หมด แนะนำว่าถ้าเกิดอบจริงๆนะให้แนะนำเป็นถังใหญ่นะถังสี่สิบแปดลิตรอ่ะมันจะประหยัดกว่าเพราะว่ามันดันแก๊สได้หมดถังเล็กมันจะทาง ไม่ทันใจหรอกถังใหญ่ดีกว่า มาแล้วดึงได้แล้วก็ติด ถ้าระเบิดอย่างเงี้ยทำให้ดูก็คือทำไมระเบิดแก๊สหนาไปเราก็จูนบางก่อน จูนบางๆไว้ก่อนเราเลยใหม่ครั้งนะ คือ มันจะระเบิดน่ากลัวจริงแต่ว่ามันไม่มีอะไรเพราะว่าลมดูดข้างหลังมันยกดูดออกไปหมดเอาเราดูใหม่เราแก๊สหนาไปเราปรับลงมาแล้วเนาะเราตรงใหม่ ถ้ากดนี้มันไม่ดับใช่ไหมครับถ้ากดนี่เลย มันเริ่มใหม่เพราะมันจะตั้งคูลดาวน์ประมาณสักสิบห้าวิยี่สิบวิแล้วแต่ความความลงความร้อน ลองนี้มาถึงกดได้เลย ตกใจคนตั้งกล้องไว้นู่นเลย คือเนี่ยตั้งใจทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวจะตกใจที่หลัง เพราะ มันจะมันถ้าเกิดเราแก๊สหนาเกินไปลมน้อยมันจะระเบิดแต่ว่าไม่ไม่ไม่ระเบิดแบบแตกแน่นอนไม่มีทางแตก เพราะว่าตัวนี้มันควบคุมแรงดันด้วย ตอนเริ่มต้นอ่ะแก๊สน้อยๆไว้ก่อนพอใช้งานแล้วก็เร่งเอา ให้มันติดแบบให้ติดมันติด
นี่เราจุดแก๊ส ปล่อยแก๊สปุ๊บ
ใช่มันจะหนาไปก็เล่นแก๊สหนา อ่าลอง อ่าประมาณนี้ ถ้าเกิดแค่นี้ก็พอแล้วถ้าเกิดเปิดใหม่นะดูนะผมเช็คเริ่มต้นหนึ่งก่อนเบอร์หนึ่ง เร่งสุดเร่งสุดนี่เลย เนี่ยมากสุด เดี๋ยวดูเร่งนะครับ นี่คือความชื้นเนี่ยความร้อนขึ้นสี่สามแล้วสี่สี่แล้วนี่ก็เร่ง หนึ่ง แต่ความชื้นตรงเนี้ย วัดได้แค่ ห้าสิบแปดเท่านั้น แต่ความชื้นร้อนจริงอะอยู่ประมาณแปดสิบ ให้แนะนำว่าเนี่ยมันพอเสียงพอเสียงพอเสียงเครื่องเนี่ยดับแล้วนะได้ยินเสียงไหมครับเสียงมันหายไปแล้วใช่ไหมเขาเรียกว่าเสียงหัว spark แต่ว่าไฟนิ่งแล้วเราเร่งความร้อนได้เลยครับนะ
ห้าสิบ ร้อน
เดี๋ยวดูครับจะขึ้นไปขึ้นไปเรื่อย ความร้อนเครื่องเปล่านะ แต่เรื่องเมื่อมีข้าวความร้อนจะขึ้นเร็วกว่านี้เพราะว่ามันจะโดนกัดความร้อนตัวเอง
เพราะว่าพอเราเร่งปั๊บ เราก็ตั้งเวลาไว้เลยก็ตั้งเวลาไว้ก่อน
ตั้งเวลาก็ได้ครับจริงๆแล้วเราตั้งเวลาได้ผมเราก็ตั้งเวลาเลย แต่ตอนจะตั้งเวลาต้องตั้งก่อนเปิดเปิดอบ